และนี่คือรายการ Strawberry Cheesecake
Strawberry Cheesecake ผู้ชายฉันต้องรอดตาย
น่ารัก
ภาษารักหรือภาษาที่เราจะสื่อสารให้คนรักได้เข้าใจกันและกันเนี่ย มันมีแค่5ภาษาเท่านั้นนะ
ฉันทำรู้สึกว่าตรงมากเพราะแล้วแบบ
มัน
<gasps> จริงเฮ้ยบางทีเราทะเลาะกันเพราะว่าแบบภาษารักของเราแม่งต่างกันสุดขั้ว
ไม่ตรงกัน ใช่
ใช
ซึ่ง่นี่ก็คือการ screening ขั้นต้นด้วยนะทุกคนว่าเรากับคนรักเนี่ยจะอยู่กันได้ยาวแค่ไหน
เออ
เหมือนเวลาเขาต้องการอะไรเราให้ในสิ่งเขาต้องการไม่ได้อะค่ะ
บางทีก็ได้เป็นกุญแจรถเราจะรู้สึก
คุณจะลดให้เหรอ
เวลาเรานอนดูหนังกันเราเอาขาเกี่ยวกันเราเอามือจับกันคือแค่นั้นก็คือเหมือนเป็นการบอกรักสำหรับบุ๊กแล้วตอนนี้ก็แต่งงานแล้วค่ะ
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 25 Forever
ฮัลโหลทุกคน 25 Forever เย้
เย้ วันนี้มาในธีม Valentine's
เรามีเรื่องเกี่ยวกับความรักอยากจะมานำเสนอทุกคนนะมันจะช่วยทำให้เราเข้าใจเราแล้วก็คู่ของเรามากขึ้นทำให้เรารักกันมากขึ้นแล้วก็มีปัญหากันน้อยลงได้ด้วย
มันก็คือ five love language ค่ะทุกคน ซึ่งภาษาไทยก็คือ
เออ
5 ภาษารักนั่นเอง คือมันมีคนทำแบบวิจัยและ research มาแล้วว่าจริงๆ เนี่ย ภาษารักหรือภาษาที่เราจะสื่อสารให้คนรักได้เข้าใจกันและกันเนี่ย มันมีแค่ 5 ภาษาเท่านั้นนะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นใดๆ
อืม อ้าวเหรอคือภาษาอะไรอ่ะ
นี่ เดี๋ยวต้องบอกเลย เดี๋ยวขึ้นเลย ปิ้ง แรกเนี่ย เขาบอกว่ามันคือ word of affirmation
การที่เราจะรู้สึกดีรู้สึกรักกันด้วยคำพูดเช่นเธอสวยจังเลยวันนี้เธอดีจังเลยฉันรักเธอจังเลยคิดถึงจังเลยเหมือนเรา appreciate ความรักทั้งการรับและการให้จากคำพูด
การใช้คำพูด สิ่งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยฉันโดนรักอยู่ฉันรู้สึกดีอ่ะยกตัวอย่าง ฟองมันคือสวยจังเลยอ่ะดีใจมากเลยนะที่ฟองแบบ น่ารักได้แบบนี้อันนี้ไม่อินเพราะไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าฟองไม่ใช่ word of affirmation ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนรักของเราอ่ะเขาไม่ใช่ภาษานี้เนาะเขาก็อาจจะไม่
เรามาอันที่สองก็คือ
get
quality time
คนเป็น quality time ก็คือการใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน
บางอย่างอันที่แล้วก็คือ value คำพูดมาเป็นอันดับหนึ่งอันนี้คือเป็นเวลาเราจะแสดงความรักกันคือเรามีเวลาอยู่ด้วยกันอาจจะแค่นั่งดูทีวีด้วยกันโง่ๆนั่งรถไปด้วยกันไปส่งเธอที่
ใช่
BTS แต่เขาก็จะแบบรู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันมันแบบเติมเต็มทำให้รู้สึกถึงความรักอะไรแบบนี้
ใช่ภาษาที่ 3 นั้นก็คือ receiving gifts ค่ะ ก็คือการบอกรักด้วยการให้ของขวัญหรือการได้รับของขวัญนั่นเองค่ะ อาจจะมีใครหลายๆคนเนาะที่แบบเฮ้ย happy ถ้าได้ของแบบกระเป๋าได้แบบ
อาจจะไม่ได้ต้องแพงก็ได้แต่เป็นการได้รับของขวัญมันเหมือนทำให้เรารู้สึกแบบดีใจทำให้วันนี้มีความสุขขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการได้ให้ ก็ทำให้เรามีความสุขเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งจริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าเลยนะ แต่แค่เป็นของที่เขาสัมผัสได้ว่ามันคือของที่เขาชอบหรือของที่เขาอยากได้อะไรเงี้ย นั่นก็คือ type ที่ 3 นั่นเองก็คือ receiving gifts นะคะ พวกเราเนี่ยก็เป็น receiving gifts เนาะ เพราะพวกเราชอบให้
ทำให้
ใช่ ชอบทำของขวัญให้อะไร เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาแปะไอเดียการทำของขวัญให้สำหรับคู่รักด้วยนะคะ ว่าเรามีไอเดียอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมาฝากด้วยท้ายคลิป ลองไปดูกันนะคะ
ที่สี่ก็คือ act of service ก็คืออันเนี้ยหมายถึงว่าการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างให้ อย่างเช่นสมมุติว่าเราอาจจะซักผ้าให้ เก็บบ้านให้ ไปรับไปส่ง หรือแบบถือกระเป๋าให้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการที่ทำบางสิ่งบางอย่างให้ ยิ่งสมมติว่าพยายามด้วย ก็จะยิ่งรู้สึกแบบรู้สึกดี รู้สึกแบบประทับใจ แล้วก็แบบถ้าบางทีเรายุ่งเราก็ยังจะรู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้เขาอะไรเงี้ย คือเราชอบที่จะทำอะไรให้ อันนี้ก็คือ act of service ก็คือการแสดงความรักของเรา
อันนี้อินเนาะ อันนี้อินเนาะ
อินฉันเป็นแบบ act of service สุด
<laughs> คือแบบใช่เลยอ่ะ คือมันคือฟองเลยอ่ะ ที่แบบเป็น
ๆใช่
type นี้เลยอ่ะ
ต่อให้ฉันยุ่ง ต่อให้ฉันเหนื่อย ต่อให้ฉันมีนะ ต่อให้ฉันมีอะไรก็แล้วแต่ ฉันเคลียร์ได้หมด
สุดสำหรับผู้ชายคนไหนนะคะ นะ อันนี้บอกเป็นการแบบ hint แจก hint ขำๆเอาไว้กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะต่อไปสุดท้ายนะคะ ภาษาที่ 5 คือ physical touch นั่นเอง มันก็คือการได้จับเคลียมคีจับตัวกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยเขาอาจจะมีความสุขถ้าได้แบบจับเนื้อต้องตัวคนที่เรารัก ภาษารักทางกายที่เขาแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันกำลังบอกรักเธออยู่นะ ฉันขอจับเธอหน่อยอะไรเงี้ย เธอรับรู้ได้ป่าวว่าฉันรักเธอ
ไม่ <laughs> ฉันรังเกียจ
เนี่ยมันก็จะมี type คนที่แบบเฮ้ยเขาไม่ได้ physical touch เหมือนเรานะ แล้วถ้าเราไปจับขยุ่มเขามากอย่างเงี้ย
รำคาญนะคะ
เขาจะรำคาญเอา ซึ่งเราก็จะไม่ใช่ type นี้เท่าไหร่เหมือนกัน เราก็จะรู้สึกแบบ
แต่บางคนก็มีแบบต่อแค่แบบนั่งด้วยกันเอาเท้าก่ายกันก็รู้สึกแบบรู้สึกโอเคแล้ว
ฉันขอได้จับสักนิดอะฉันแบบ ฉันมีความสุขแล้ว ฉันกำลังบอกรักและฉันกำลังได้รับความรักอยู่ อะไรประมาณนั้น และนั่นนะคะก็คือ 5 ภาษารักที่เราเอามาฝากกันวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสามารถเอาไป adapt และปรับใช้กับชีวิตประจำวันกับคนรักของเราได้เลย คือทุกคนถ้าเข้าใจศาสตร์นี้แล้วเนี่ย แล้วทุกคนลองเอามันไปประยุกต์ใช้ว่า เฮ้ย คนรักของเราเนี่ยมีพฤติกรรมแบบไหนนะ เขาชอบ word of affirmation เขาชอบให้เราชมหรือเปล่า ถ้าเราชมแล้วเขารู้สึกแบบ happy ขึ้นอะแสดงว่าเขาเป็น type นั้น เราก็ทำในสิ่งที่เขาเข้าใจว่ามันคือภาษารักของเขา ซึ่งมันก็ดีถูกไหมการที่แบบคน
เราเข้าใจกันมากขึ้นอ่ะ
ถูกการที่เราได้บอกรักคนรักอย่างถูกวิธีอย่างถูกภาษา มันก็ดีที่สุดแล้วอะเพราะงั้นเนี่ย วันนี้ก็เลยเอาทริคนี้มาฝากทุกคนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งดูอยู่แล้วก็อยากที่จะเอาไปเพิ่มความรักให้กับหวานใจของเรานะคะ ก็ลองดูกันได้นะคะ
จริงๆแล้วเราอาจจะยังไม่รู้ตัวหรอกว่าเราอ่ะเป็นแบบ type ไหนเราแบบชอบภาษาอันไหนแต่ว่าที่เรารู้ก็เพราะว่ามันมีแบบทดสอบให้เราทำซึ่งเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคือมันจะมีคำถามก็จะยาวหน่อยแต่ว่าก็ตรงมาก
ทดสอบ
ฉันทำรู้สึกว่าตรงมากเพราะฉะนั้นแบบ
มัน
จริง ฉันทำอย่างนี้จริงๆแล้วสมมติเอามาเทียบกับคนที่เรากำลังคุยอยู่เงี้ยมันทำให้เราเข้าใจเลยว่าเฮ้ยบางทีเราทะเลาะกันเพราะว่า5ภาษารักของเราแม่งต่างกันสุดขั้ว
ไม่ตรงกัน ใช่
ใช
ซึ่ง่นี่ก็คือเป็นการ screening ขั้นต้นด้วยนะทุกคนว่าเรากับคนรักเนี่ยจะอยู่กันได้ยาวแค่ไหน
เออ ใช
นึกออกปะเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดภาษารักเรามันอาจจะสุดขั้วหรือไม่ตรงกันอ่ะแต่ถ้าเราเข้าใจอ่ะว่าภาษารักเขาคืออะไรแล้วเราก็ปรับให้เราแบบเข้าใจเขาและเขาเข้าใจเราได้แล้วเราก็คุยกันเข้าใจอ่ะ
่ ก็พยายามปรับ
เราก็สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์ของเราให้แบบยาวต่อไปได้ทุกคน อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราขอเชิญแขกรับเชิญเรามาดีกว่าเขาแอบดุ้มๆมองๆอยู่นานแล้วเรามาถามกันดีกว่าว่าภาษารักของทุกคนเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมีการเลื่อนกล้องไปหาเขานิดนึงนะคะเขาจะไม่ขยับมาหากล้อง
นี่ อ๋อ
เขาจะไม่ขยับ
ไม่ขยับเหรอ
เราขยับดีกว่าเราขยับดีกว่า
และนี่คือรายการ
ชี้ด้วยเหรอ
Strawberry Cheesecake
Strawberry Cheesecake
ไม่ค่ะ
ทุกคนค่ะรู้
บุ๊ก
เมย่าค่ะ
ไวเลยนะคะ ซ้อนไหลกันด้วยนะใช่เลยอ่ะ
จริงๆที่สอนไหลรู้ป่ะเป็นเพราะอะไรเพราะทุกคนสวยข้างซ้ายใช่ป่ะ
ถูกต้อง ข้างขวาเป็นสิว
โอเคยังไงก็
สองสอง
กลมๆกล่อมๆวันนี้จะมีชีบุ๊กนะคะและชีหมวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคนก็วันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะอย่างที่เราเกริ่นไปต้นคลิปเนาะทุกคนอ่ะก็เคยทำใช่ไหม Five Love Language
เคยค่ะเคย
และอยากให้ทุกคนมาแชร์ดูว่ามันเป็นยังไงทำแล้ว effective ไหมการอ่านเริ่มบุ๊กก่อนว่าบุ๊กเป็น type ไหนแล้วบุ๊กรู้สึกว่ามันตรงแค่ไหนในการทำ quiz นี้
ได้ ก็จริงๆแล้วบุ๊กเองอะนะตอนแรกอะตอนเริ่มคบกับแฟนใหม่ๆใช่ไหมคะคือเราจะมีปัญหากันคือมีบางอย่างที่เราสื่อสารไม่ตรงกันซึ่งบุ๊กก็สงสัยมากตอนแรกว่า มันคืออะไรคือเหมือนเวลาเขาต้องการอะไรเราให้สิ่งเขาต้องการไม่ได้อะค่ะจนบุ๊กมาเจอนี่ไงมาเจอเพื่อนมาเจอนิ้งกับฟองนี่แหละเขาก็เหมือนแนะนำว่ามันจะมีแบบเกี่ยวกับภาษารักที่เราสามารถจะไปเช็คได้ว่าเรามีภาษารักแบบไหนแล้วคู่ของเราหรือว่าแฟนของเรามีภาษารักแบบไหนใช่ไหมคะก็สรุปมาได้ว่าของบุ๊กก็จะเป็นในส่วนของ physical touch
เออ
ใช่คือบุ๊กจะชอบมากในส่วนของแบบ
ฉันไม่น่าอยากได้จากเธอ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่กับเธอค่ะ
ไม่ใช่เหรอ โอเค
ก็คือว่าบุ๊กก็จะชอบมากถ้าเหมือนแค่เราเวลาเรานอนดูหนังกันเราเอาขาเกี่ยวกันเราเอามือจับกันคือแค่นั้นก็คือเหมือนเป็นการบอกรักสำหรับบุ๊กแล้วแต่แฟนเป็น word affirmation เขาก็จะชอบเกี่ยวกับถ้าสมมติเราชมเขาหรือเรา
ได้พูดสิ่งที่เขาชอบ
ใช่ใช่แบบนั้นคือเขาก็จะถูกใจนะคือเป็นภาษารักของเขาคือตอนแรกไม่รู้ไงเพราะตอนแรกบุ๊กไม่ใช่เป็นคนพูดบุ๊กจะไม่เป็นคนที่จะพูดอะไรแบบนั้นบุ๊กจะเป็นคนที่ชอบ physical touch มากกว่า
แล้วคือแกสังเกตปะมันจะเป็นแบบเนี้ยคือทั้งคู่อ่ะจะไม่ใช่คนที่ type เดียวกันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะไม่เข้าใจกันเว้ยแล้วแต่พอเราได้รู้อ่ะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เราก็ได้ปรับกันได้ไงว่าเขาเป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้นะโอเคอย่างน้อยเรารู้ที่มาที่จะได้จูนกันได้แล้วก็ตอนนี้ก็แต่งงานแล้วค่ะ
โชว์แหวนเพชรหน่อยค่ะ
จริงเหรอ เป็นแฟนนะ
ขอบคุณทุกคนนะ
ผมยาวมากเลยสวย
ทุกคนรู้ไปพร้อมกันหมดเลยเนี่ย
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวยังไงวันที่28นะคะเมษาเชิญเลยได้ไหม
ที่พูดมานี่เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้
ไปว่ากันทีหลังค่ะ
ค่อยแก้ข่าวทีหลังนะคะโอเคขอบคุณคุณบุ๊กมากนะคะต่อไปก็เป็นชีหมวยต่อเลย
ค่ะก็ตอนนี้ก็คบกับบุ๊กอ้าว ไม่ใช่
ทำไมมันพลิกกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เก่งมากคนนี้น่ะ
อะไรอ่ะ
ค่ะก็เคยนิดเคยส่งลิงก์มาให้ทำอยู่ตอนนั้นก็ออกมาเป็นว่า quality time ค่ะคือปกติคือหมวยเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบออกไปไหนชอบอยู่บ้านโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบได้นอนกันเฉยๆอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าแบบ สบายแล้วอะรู้สึกว่านี่เป็นแบบ comfort zone ของเราเอออะไรอย่างงี้แต่ว่าคือแฟนหมวยก็จะเป็นแบบอะไร
มึงมีแฟนเหรอ
มีแฟนเมื่อไหร่
เดี๋ยวแกมีแล้วเหรออ๋ออ๋อ
มีแล้ว มีแล้วจริงๆ
โอเคโอเค
แฟนหมวยก็จะอะไรนะ receiving gift เออเขาชอบ
โอ้ย
ทำของ handmade ให้อะไรเงี้ยซึ่งแบบคือไม่ใช่หรอ บางทีก็ได้เป็นกุญแจรถกุญแจอะไรก็จะรู้สึกอิน
เออ
ทำกุญแจรถให้เหรอ
มาก appreciate มากกับการได้ gift แบบนี้
แล้วหมวยรู้สึกยังไงบ้างกับแบบ
ได้รับของอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่รู้สึกแบบ happy ไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นของที่ทำเองอาจจะอินเป็นพิเศษรู้สึกว่าเขา take time ตรง
ว่าชีเป็น quality time ชีรู้สึก
เหมือน ใช่เหมือนต้องใส่เวลาไปอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าเออเขาตั้งใจอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาให้เลยจะแบบไม่ค่อยอินเท่าไหร่
อุ๊ยแล้วถ้าซื้อแอร์เมส
เอา
ก็อิน
บอกเลยว่าเอา
ก็อย่างนี้ถ้าฟังบุ๊กกับหมวยมาแล้วก็ฉันก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว Five Love Language เนี่ยมันก็ effective นะสำหรับคนที่เขาแบบเริ่มมีความรักหรือเริ่มคบหาดูใจกับใครเนี่ยยังไงก็ลองเอาทริคนี้ไปใช้กันดูนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดผลลัพธ์เป็นยังไงตรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะยังไงคลิปนี้เราก็ขอฝากกันไว้แค่นี้
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะแปะไอเดียของขวัญเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้แบบทำให้คนรักกันนะคะยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนยังไงก็ฝากกด
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก ลูกทำเลยนะปะทำไมมันขาวจังเลยในเนี้ยขอถามทำไมมันสว่าง
ช่องดี
มันไม่ใช่ตัวจริงฉันค่ะอันเนี้ยฉันมองมานานแล้ว
ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วสาวๆหรือหนุ่มๆคนไหนเนี่ยมีไอเดียทำของขวัญให้คนรู้ใจแล้วหรือยังนะ
กันหรือยัง ก็จริงๆแล้วเราสองคนอะนะเป็นพวกชอบทำของเป็นแบบวิญญาณนักประดิษฐ์ถ้าสมมติมีใครที่ชอบปุ๊บก็คือจะประดิษฐ์สุด
จริง ก็คือตั้งแต่มหาลัยนอนตีหนึ่งตีสองเพื่อจะได้ประดิษฐ์
ช่วยกันประดิษฐ์
ทำของทำการทำกุ้งขนมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็วันนี้เนี่ยเราสองคนก็เลยจะเอาแบบพวกไอเดียของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะมาฝากทุกคนเผื่อจะได้เป็นไอเดียให้กับแบบคนรู้ใจเนาะแบบรู้สึกว่าต้องมีรักทางไกลมาตลอด
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่แบบเริ่มมีความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ถนัดกับการทำของขวัญที่แบบส่งให้ผู้ชายทางไกลอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อยากมาบอกทุกคนวันนี้มันเรียกว่า Open When นั่นเอง จริงๆอ่ะการ Open When อ่ะเอาไว้สำหรับ คู่รักที่แบบอยู่ไกลกันอะไรอย่างนี้ ถึงตัวเราจะอยู่ไกลกันแต่ฉันก็จะมีการสิ่งนี้เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆเธอนะไม่ว่าเธอจะรู้สึกอะไรก็ตามอาจจะมาโชว์ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่อยากได้ไอเดียก็ลองแบบ อาจจะเอาไปทำกันได้เนาะก็จะเป็นแบบ Open when you are happy ก็คือแบบเฮ้ยเมื่อไหร่ที่เธอแบบ happy แบบเธอมีความสุขอ่ะให้เธอเปิดการ์ดนี้ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะมีอีกหลาย
อืม
ๆ แบบหลาย ๆ ความรู้สึกข้างในเลยเช่นแบบเนี่ยเปิดตอนเธอเศร้านะ อาจจะข้างในอาจจะมีการ์ดแบบปลอบประโลมจิตใจเขาฉันก็จะเป็นการ์ดประมาณนี้
อืม
ของเราก็จะแบบว่าชอบให้คน appreciate ใน moment ความสุขของตัวเองแล้วก็เลยแบบแค่แบบส่งการ์ดไปแสดงความยินดีที่เธอมีความสุขประมาณนั้น
อันนี้อีกอันนึงอันนี้คือหมายถึงอะไรนะ
อันนี้ก็คือแบบสมมติวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ย open when very 14อะไรเงี้ยอาจจะเป็นวันครบรอบใช่ปะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ยเราอ่ะ been together for 835 วันกี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่วินาทีแล้วนะเนี่ยแล้วสุดท้ายก็บอกว่าเนี่ยเออก็มีความสุขกับเธอในทุกๆวันเหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยเฮ้ยน่ารักว่ะ
ตอนนี้มันได้หยุดนับไปแล้ว
หยุดนับไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับใครที่ยังแบบโลกเป็นสีชมพูอยู่เนี่ยก็เอาไปได้นะ ไม่กักเลยทุกคนนี้ open when you are sick
Dear my baby, hope you feel better. Take good rest and some pills dear. คืออยู่ก็เธอก็จะใส่
ใส่ยาเข้าไปใช่แล้วก็จะแบบ
ยาเข้าไป เอ อ
ใส่ยาเข้าไปในซองจดหมายอะไรอย่างนี้แล้วแบบคือยาแบบพวกยาแก้ไข้พื้นฐานอะไรเงี้ยใส่เข้าไปแล้วก็ใส่การ์ดเข้าไปด้วย แล้วก็เขียนประมาณว่าแบบยาพารากินตอนนี้นะ ยาแก้ปวดท้อง ยาท้องเสีย ยาแก้เจ็บคอแบบ basic ทุกอย่าง ใส่ไปผู้ชายฉันต้องรอดตาย
ได้จริงๆน่าจะมีอันนี้ใช่ไหม
Open when you broke อะไรเงี้ย
ทำได้ปะ เออให้มันอยู่โบแล้วใส่เงินเข้าไป
แล้วก็ใส่เงินใช่ไหม
น่าชอบ
เออแล้วเออได้โอเค
เนาะ
เราสองคนทุ่มนะ
เออ
บอกเลย
ก็ใส่สัก100 200
ดอลลาร์
บาท
เออ ใส่เข้าเลยทุกคนเปย์อันไหนเปย์ได้ก็คือเปย์อีกอันนึง
เออ
อันนี้ก็คือเวลาที่ฉันทำตัวงี่เง่าอ่ะ
อ๋อ
เออ
เออน่ารัก
อ่ะอันนี้ก็คือสำหรับตอนที่ฉันเนี่ยจู่ๆก็ไม่มีเหตุผลขึ้นมาแล้วทำตัวงี่เง่าเนี่ย
เป็นแบบวันนั้นของเดือน
โอ้ยมันเป็นเมนอะไรอย่างนี้แล้วแบบผู้ชายก็คงอาจจะแบบ
งงอะไร
งงว่าคืออะไรไม่ว่ายังไงก็ตามก็คือถ้าเรารู้ตัวว่าเราเนี่ยงี่เง่าเนี่ยยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ ยังไงผู้หญิงทุกคนก็ต้องรู้ป่ะว่าตัวเองแบบมีความงี่เง่านิดนึงอ่ะก็จะต้องรู้สึกผิดอ่ะก็เลยขอโทษไว้ก่อนทุกคนขอโทษก่อนยังไงก็ชนะ
เออ
แล้วก็เพิ่งได้ไอเดียมาเลยล่าสุดก็คือว่า
นี่
น่ารักไหม
ก็คือแบบแค่เปลี่ยนแพ็กเกจของมันให้มันคิวขึ้น
ใช่ซึ่งสิ่งนี้หาได้ในแบบแอปสีส้มแอปสีน้ำเงินได้เลยทุกคน search คำว่า แคปซูลสื่อรัก
เออใครมันจะไป search คำนี้ เธอ search ได้แค่เลย
แกะออกมาใช่ปะนี่ข้างในมันก็จะเป็นกระดาษนะทุกคนนี่มันก็จะเป็นกระดาษอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นแบบ ข้อความลับอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้กันระหว่างเรา
ก็เขียนข้างหน้าแบบ open when you are ตืดๆแล้วก็ฉีกออก่
ใช ก็จะเป็นยาแบบว่ายาที่จะคอยรักษาเธอเวลาเธอมีอาการแบบไม่ปกติใดๆอาจจะมีอาการ sad อาจจะมีการ happy อาจจะมีอาการแบบว่าเบื่อโลกโดนเจ้านายด่าเขาก็จะรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะอยู่กับเขาในทุกช่วงเวลาของชีวิตนั่นเองจริงๆอ่ะก็เป็นไอเดียที่อาจจะมีหลายๆคนเนี่ยก็รู้กันแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้เนี่ยก็เอาไปลองปรับใช้กันได้นะจะได้แบบเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับคู่รักกันและกันนะคะ